สวัสดีครับวันนี้จะเอาบทกลอน ซึ่งท่านอาจารย์ส.สัจจญานท่านได้ประพันธ์ไว้ นะฮะเอามา เล่าสู่กันฟัง นะฮะ บทกลอน ของท่านอาจารย์ส.สัจจญาน ทุกบทกลอน ล้วนแล้วแต่มีการซ่อนเคล็ดวิชาไว้ นะฮะท่านได้แนะนำ ให้ลูกศิษย์ลูกหาซึ่ง ทั้ง อดีต ทั้งต่อไปในอนาคตหลังจากท่านสิ้นแล้วนะฮะ เอาไว้ศึกษากัน นะฮะ อันนี้จะเป็นบทกลอนสองบทกลอนนะฮะที่จะมาให้ดูนะฮะก็คือบทกลอน การเดินระบบทักษา กับบทกลอนทักษามหายุคศาสตร์ นะครับ อันนี้เป็นบทกลอนการเดินระบบทักษา ท่านก็ได้ประพันธ์ไว้ว่านะฮะ ทักษานับจากซ้ายไปขวา มหายิ่งใหญ่จังฟังคำสอน ยุคช่วงตอนยาวสั้นมีดาวครอง มหายุคใช้ทายชะตาประเทศโลก จุลยุคใช้ทายโชคดีร้ายทั้งชายหญิง เรียนหนไทยอาศัยใช้อ้างอิง ทักษาพิงภูมิทิศธาตุประกาศกรรม อันนี้จะอธิบายให้ฟังนะฮะก็หมายความว่า บทกลอนนี้ได้บ่งบอกตั้งแต่เริ่มต้นในการเรียนทักษายุคเลยนะก็เริ่มต้นจากผังทักษา นะก็คือทางทักษาเนี่ยเวลาเดินนะฮะจะนับจากซ้ายไปขวาอย่างเช่นเริ่มต้นที่ ภูมิดาวพระอาทิตย์ นะฮะเราก็นับจากพระอาทิตย์ไปมาถึงภูมิดาวจันทร์ต่อไปก็เป็นภูมิดาวอังคาร ต่อไปก็เป็นภูมิดาวพุธนะฮะแล้วก็ภูมิดาวเสาร์ ภูมิดาวพฤหัส ภูมิดาวราหู ภูมิดาวศุกร์ แล้วก็มาภูมิพระอาทิตย์นะ ก็คือนับจากซ้ายไปขวา นะครับ อันนี้คือที่ท่านบอกให้อย่างนี้นะฮะ แล้วก็วิชาทักษายุคนะฮะจะมีช่วงของอายุ นะฮะก็คือ แต่ละปีนักษัตริย์นะ บุคคลใดเกิดปีนักษัตริย์ใดจะเริ่มต้นอายุยุคใหญ่อยู่ตรงนั้น นะฮะอย่างเช่นคนเกิดปีขานจอนะจะเริ่มต้นอายุ ยุคใหญ่3ปีแรกก็คืออายุ1ขวบ ถึง3ขวบ อยู่ที่ปี ขานจอก็คือดาวอังคาร นะฮะจะเริ่มต้นตรงนั้นนะฮะ จากนั้นอายุ4ถึง7ก็อยู่ที่ดาวพุธก็ไล่ไปเรื่อยๆนะจนครบ36ปีที่ดาวจันทร์ นะฮะอันนี้ก็เรียกว่าของ ชะตามนุษย์ นะฮะ หรือท่านเรียกว่าจุลยุคนะฮะที่ว่าท่านเขียนว่าจุลยุคใช้ทายโชคดีร้ายทั้งชายหญิง อันนี้คือลักษณะแบบนี้นะส่วนมหายุคนะฮะ ก็ คิดแบบเดียวกัน นะ ยกตัวอย่างเช่นดวงเมืองนะฮะ ปีเกิดของดวงเมืองอยู่ที่ปีขานนะฮะเพราะฉะนั้นอายุ1ถึง30ปีแรกจะอยู่ที่ ดาวอังคาร นะ ก็หมายถึงว่าเราจะเติม0เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะฮะ จากนั้นก็ไล่ไปนะอายุ1ถึง10ปีอยู่ที่ดาวอังคารนะ แล้วก็11ปีถึง20ปีอยู่ที่ดาวพุธ21ปีถึง30ปีอยู่ที่ดาวเสาร์นะฮะอันนี้ก็เรียกว่ายุคย่อยนะฮะในยุคย่อยนี้ก็ไล่นับตามภูมิทักษาไปอีก1ภูมิละ1ปี นะก็ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เขาเรียกว่ามหายุคใช้ทายชะตาประเทศโลก นะครับ อันนี้วิชาทักษายุคก็สามารถใช้ทาย ชะตาของมนุษย์นะฮะก็คืออายุ1ปีถึง108ปี นะกับใช้ทายชะตา ดวงประเทศ ดวงโลกดวงศาสนา ซึ่งเรียกว่ามหายุคได้นะครับ ทักษามีค่าควรเห็น ล้ำคุณเด่นฟ้าดิน ดุจเพชรเม็ดใหญ่ควรยิน8เม็ดงามสิ้นของไทย8ยุคของดีรักษาเจนจบคาถาชื่นใจ ภูมิแผนแสนช่างทองไป แนะนำความในอย่าลืม อันนี้ท่านก็บ่งบอกไปในว่าวิชาทักษายุคเนี่ยนะหรือว่าทักษาปกติธรรมดา นะฮะซึ่งมีพระถาบริวารอายุเดชศรีจนถึงกาลกินีเนี่ยนะครับ จะ มีค่ามาก นะถ้าใครได้ค้นคว้า เรียนจนรู้ซึ้งจะนำมาใช้ประโยชน์ ได้เยอะนะ ไม่ว่าเป็นเรื่องของการปรับเสริมดวงชะตา เป็นเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตาไม่ว่าเป็นเรื่องของชัยภูมิ นะก็สามารถนำเอา ทักษะเนี่ยมาใช้ได้ ครบครันนะครับ ต่อนะฮะ ปีเกิดทายหมายเชื้อสายสกุลวงศ์ เดือนเกิดทายตรงตนุตนตัวเอง วันเกิดทายเผงอาหารยาผลประโยชน์นานาใฝ่หาเพื่อตน ดิถีชี้ผลเจตนาแห่งตน มุ่งผลสิ่งใดแจกแทงทายไป ตามภูมิทักษาโดยยศ วาสนาสรุปผลดีชั่วมีจน ทุกคนทำเอง กรรมเก่าไม่เกรงติดตามตนเองดุจเงา อันนี้ก็ เป็น เคล็ดวิชา นะฮะอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เรื่องของปีเกิดนะฮะก็สามารถ ทาย นะฮะ เรื่องของเชื้อสายสกุลวงศ์ได้ ปีเกิดในวิชาทักษายุคจะมีพระคาถาบริวารกับสุภะ กำกับไว้ นะฮะ บริวารตัวนี้ นะสามารถแปล ได้ในความหมายของสภาพแวดล้อม นะฮะคนรอบข้างวัตถุสิ่งของ นะเครื่องใช้ สัตว์เลี้ยง นะฮะก็อยู่ในความหมายของบริวารทั้งสิ้น นะนอกจากนั้น ท่านก็บอกให้ว่าเป็นความหมายของเชื้อสายสกุลวงศ์ด้วย อย่างเช่นบริวาร ในดวงเกิดเนี่ยกุมพระคาถามรณะ นะฮะ อันนี้บางดวงชะตา ก็เกิดมาก็เจ็บป่วยอยู่ในโรงพยาบาล แบบ เป็นปีเป็นเดือนนะฮะก็หมายความว่าสภาพแวดล้อมเขาเป็นมรณะก็คืออยู่โรงพยาบาลนะหรือว่า ดวงชะตานี้นะมีพ่อแม่เหล่ากอ พี่น้อง นะฮะเป็นหมอ อันนี้ก็มีนะครับ หรือว่าบางคน ก็จะเห็นผีเห็นวิญญาณ อันนี้ก็ใช่นะฮะก็หมายความว่าอยู่ในความหมายของบริวาร กับมรณะอยู่รวมกันนะครับ ส่วนเดือนเกิดนะก็ทายตัวเจ้าชะตานะฮะ ถ้าดูรูปในฝั่งซ้ายมือนี้เป็นรูปของพฤกษาชะตา นะครับ เดือนเกิดก็หมายถึงลำต้น นะ ลำต้นตัวนี้ก็คือว่าใครผอมใครอ้วนก็หมายถึงตนุ นะฮะ ถ้าทางในความในทางธรรมนะก็หมายถึง ไอ้รูปและนาม นะก็คือรูปนะฮะก็คือพวกธาตุ ทั้งสี่นะ ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงลำต้นหรือตนุ นะครับ อันนี้ถ้าเราเอาเรื่องของพุทธศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจะมีความเข้าใจได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นในวิชาทักษะยุค ส่วนวันเกิดนะฮะ ถ้าเราใช้ทางพฤกษาชะตามาวิเคราะห์ นะฮะก็หมายถึงเป็นลักษณะของ ดอกและผล นะ ก็คือเป็นวันเกิดก็คือเป็นอาหารเป็นผลประโยชน์ นะฮะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ วันเกิดพระคาถาชาตินะฮะแปลว่ารายได้ อาหารยาหรือผลประโยชน์ต่างๆนะฮะ พระคาถาชาติถ้าคนที่เรียนวิชาทักษายุคนะจะรู้ว่าพระคาถาชาตินี่จะมีคู่สมบัติ คือพระคาถามาตา ก็หมายถึงว่า เมื่อเราเกิดมา ตั้งแต่เด็ก คนที่ให้นม ก็คือแม่ ให้อาหารเรา ให้เสื้อผ้า เครื่องแต่งตัวดูแลให้อยู่ให้ยาเราก็คือแม่นะฮะ อันนี้คือ คู่สมบัติกัน นะฮะ ถ้าวันเกิด ถ้าหมายถึงรายได้ผลประโยชน์ นะฮะมาตาตัวนี้ก็จะหมายถึง ผู้บริหารผู้มีอำนาจเต็มนะครับ ส่วนดิถีนะฮะหมายถึง ใบ หรือกิ่งนะฮะ ของต้นไม้ แสงอยู่ตรงไหนใบไม้กิ่งไม้จะชี้ไปตรงนั้น ก็หมายถึงดาวดิถีนะเพื่อชี้เจตนาแห่งตน นะว่า มุ่งไปเรื่องอะไร นะฮะ ส่วนพระคาถาวาสนา นะฮะ อันนี้เป็นวิชาที่มี ความ พิสดารอยู่ก็คือวิชาทักษายุคเนี่ยมีเรื่องของวาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะวาสนาตัวนี้นะฮะมาจากบารมี10ของพุทธศาสนา นะครับ หมายความว่าเมื่อปีเดือนวันบวกกันแล้ว ผลออกมาเกิน8ก็ให้ลบ8ก็คือเป็นวาสนา เมื่อวาสนาตกอยู่ดาวไหนนะฮะ ตัวนั้นจะเป็นตัวเริ่มต้นก็ไล่ไปเรื่อยๆนะวาสนาทานศีลเนคขมมะสัจจะวิริยะขันติอธิษฐานนะฮะซึ่งบารมีชุดนี้จะเป็นตัวบ่งบอกบุพกรรมเจ้าชะตา นะฮะ ยกตัวอย่าง ปุตตะ นะซึ่งหมายถึงลูก กุมพระคาถาทานบารมี นะฮะ ส่วนมากที่พบเห็น นะดวงชะตาที่มีลักษณะแบบนี้จะไม่มีลูก นะหรือ มีลูก นะฮะก็ลูกก็ไม่ได้อยู่ด้วย ทั้งนี้ก็เพราะว่า บุพกรรมในเรื่องของ บำเพ็ญทานบารมีซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของให้ทานลูก นะฮะ ยังไม่เต็มในอดีตชาติ ปัจจุบันชาติจึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก็คือต้องทำทานลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเพื่อให้เติมเต็มในบารมี ที่ได้บำเพ็ญไว้ นะครับ ยกตัวอย่าง พระเวสสันดร ได้ยกลูกให้ชูชก นี่คือลักษณะของพระคาถาปุตตะกุมทานบารมี นะครับ ก็สรุปว่าพระคาถาวาสนาเนี่ยฮะเป็นตัวกำหนด ไม่ว่าวาสนากำหนด เรื่องอะไร อยู่ในดาวไหนนะดาวต่อไปจะเป็นเรื่องราวต่างๆนะฮะ ส่วนคำว่าทาน นะฮะ จะเป็นทานเรื่องอะไรก็ต้องดูพระคาถาในภูมินั้น มีเรื่องราวอะไรบ้าง แล้วก็ ดาวของภูมินั้นในดวงภพดวงชาติอยู่ตำแหน่ง ของอะไรดาวอะไรเป็นเกษตรในตัวนี้ต้องเอามาพิจารณาด้วยนะครับ ส่วนปีเกิดนะฮะก็อธิบายอีกครั้งหนึ่งถ้าเป็นทางพฤกษาชะตาก็หมายถึงรากแก้ว นะหมายถึงรากนะรากของต้นไม้นะ ปีเกิดที่กุมมรณะ นะฮะบางดวงชะตาก็ไม่มีบุตรที่จะสืบสายสกุลวงนี้ นะมีเหมือนกันอาจจะมีแต่ลูกสาวไม่มีลูกชาย ประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้คือ ลักษณะของ อันนี้คือลักษณะของชะตากรรมที่ได้กำหนดไว้ ตามแผนภูมิ ทักษา นะครับ ก็ ลองศึกษากันให้ดีๆนะฮะ ก็ ถ้าเข้าใจ นะในเรื่องของภูมิเรื่องของทิศเรื่องของธาตุเรื่องของความหมายของพระคาถา นะเรื่องของดวงภพดวงชาติแล้วก็นำเอาเรื่องของพุทธศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย ก็จะทำให้ เราใช้วิชาทักษายุค ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับ ชุด กรทางเดินระบบทักษา ก็ ขอยุติแค่นี้ก่อนนะฮะครั้งต่อไปก็จะเอา กรในเรื่องของทักษามหายุคศาสตร์ มา ให้รับชมรับฟังกันครับโอเคครับสวัสดีครับ